สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งใต้และทั้งเหนือทั้งหน้าทั้งหลังนะจ๊ะมากินตำบักหุ่งด้วยกันเด้อ
อ่าเดี๋ยวแล้วพี่น้อง เอาไม้มาใส่กินนี่ไหม
ค่ะ
สวัสดีครับ อ่ะอารมณ์ถึงแกว่าแม่
ถึงจ้า
เอาโชว์รูปได้อีกยังมาเนี่ย
แต่ตำบักหุ่งพี่น้องมาแล้วก็พากันตำบักหุ่ง
กับย่างกับลวกปลาหมึก
เพราะว่าเห็นผักคามันงามพี่น้องค่ะ
อืมครับแต่ว่า
โอ้ยมันนี่อารมณ์ดีแล้วข่อยนะ
อารมณ์ดีอย่างอีกไปเลย
คนอารมณ์ดีซื่อๆนี่ <laughs> ก็อยากอารมณ์ดีกับอะไรที่พ่อใหญ่เพชร
อืม อืม
เจ้ากับคนที่ดีใจเจ้าอยากให้เขาให้เพราะ
ดีใจ
อืม
ดีใจยังบอกพี่น้องเนี่ยพี่น้องที่ว่าเป็นแบบ
กูบอกแล้วมันเป็นความลับระหว่างครอบครัว
อืมอืมพี่น้องน้
เอาเป็นว่าเขาดีใจ พี่น้องก็ดีใจมันข่อยแค่นั้นแหละ อืมแซ่บๆตำหูข่อยตำเนี่ยมันสุดยอดเลยเห็นบ่
ำอืม อู้น้ำปักก่อนเลยนะ
ระวัง จะอย่าไปว่างเถอะนี่ข่อยข่อยห้ากระไทยมาใหม่
เอากระดาษมาเลย ขออยากไอ เอาอยากไอเลย พี่น้อง
อืม อืม มากินข้าว
อืม
ยังเหลืออยู่กำหนึ่งอื่นพอดีทอดไข่ชะอมเด้อพี่น้อง
อืม เอาขาพันไง
พันอันนี้แหละมันแซ่บเพราะ
อืม
พันน้อยๆเจ้ามันไม่กิน
พันทั้งเจ้าเลย
อืมมันแล้ว ของเฮามันมันไปดูแลซื่อๆมันระบยาวแบบนี้
พันหลอนน้ำมัน
ไม่ยังไม่ยัง
อืม
อืมชุดยังไม่เปลี่ยนเลยขออาบน้ำ
อืม
นั่งเฉยนั่งเฉย ตาตุ้น เห็นอะไรละหน้าเนี่ยก็เห็นบ่เป็น
เห็นยังไงนี่ปล่อยไหน
ไปไปบัดนี้ แล้วอาบน้ำนอนเด้อหนูเด้อ
อืม อืมยอดเป็นไงความกัน อืม
เพิ่นไปอยู่แล้วข้างนอก
อืมพี่น้องปลาหมึกอันนี้ความมากเลย ปีกมัน แซ่บก็อย่างเขาว่าปลาหมึกอันนี้เนาะ แบบ อันครับ ตำหุ่งลวกปลาหมึก ขาขา ของแซ่บ ต้องบอกตรงนั้นปลาขาเนี่ยกินยาก ก็คืออันนู้นหน่อย น้ำปลาไหลพี่น้องเลย
แบบนี้ละแซ่บ
ป้องบนก็ซื้อไม่ บ้างกับอะไร แล้วคุณหวนเจ้าอีกแล้วมั้ย อืม
มื้อนี้ข้อยกินแต่แนวเผ็ด
อืมเอาเรื่อง นี่จะกินเลี้ยวหรือบน ยังเรื่องมันจะกินเข่าอีกบ่เป็น
ๆทอดไข่ได้กิน มันง่ายไข่เจียวนะ
อืม
ไข่เจียวมาม่าก็มี เนาะพี่น้องเขาไม่ได้ขาดได้พวกไข่พวกมาม่าในเฮือนน่ะ
อันนี้ ดูไข่ไข่ไข่ยัง อืม
มาลากินทุกเช้า
อืม เพราะว่า เรามันตำดีนะครับ มันถึงปากมาเผ็ดนะ ชื่อแซ่บบางอ่ะ
เขาก็บอกตรงๆแล้วเนาะ
อืม
แต่ก็บ่ได้หมายถึงว่าบ่แซ่บก็ดอกกระเดียดอก
เอา ทำไมน้ำเพิ่นบ่แซ่บกว่าน้อยเยอะเลยความหมายคือมันมันนี่รสชาติจางนะแต่เขากินรสชาตินั่นนี่ อืม ผักขาเนี่ยมันต้องแซ่บไม่อยู่ ดิบมัน ทานต่อ แม่น้องแม่เดี๋ยววะ
อืมผักขามันสุดยอดเลย
อืม ตะกี้บ่เคยกินกระทอกแต่บ่แต่บ่กินมันก็บ่เป็นหยังแต่เคยกินแล้วคงจะรสชาติมันก็อยากกินไป
จำแจ่วกะปิเนาะ
อืม
เผาไผ่ น้องมานาสิเฮ็ดอยู่
บ่สุภาพขอโทษเรื่องมันน้ำไหล เอามัน จัดการบ่เผ็ดเลยเนี่ย ผักขาพันเนี่ย มันมาหยิบยาก เฮ็ดเจ้า อืม เอาเหมือนได้ไหม อืม
อืมเขาเป็น
อืม เบิ่งพี่น้อง กันสิเลย มันแซ่บมันดีเนาะ
มื้ออื่นอย่าลืมปลุกแต่เช้าเลยเด้อแต่ตีห้าเนี่ย
โอ้คือเมียงครับ
เอามีเวียก มีเวียกแล้วเนาะ มารีดผ้า
อ๋อ อืม ยัง
เป็นอะไร เป็นอา
ยังยังยังหนีบมือ
เอาแม่ดูให้ทำไมถึงเจ็บลูก เอาขอมือเป็นหยัง
สงสัยอัน ยังหนีบ
ติดได้ไหมไม่ติด
เจ็บ ยังพ่อเป่าฮะ
มันหายแล้วลูกเด้อหายแล้ว
หาย
ก็หนูจะวิ่งตำมันเจ็บลูก
หายแล้ว
มาแม่เป่าให้
หายยัง
ยัง นี่มือน้อยๆนี่อย่าไปวิ่งนะลูกนะเดี๋ยวอะไรมันทับอีกมันหักรู้ไหมคะ
เออ เจ็บหน่อยๆก็ซ้อหลายๆเลยพี่น้อง เอาปลาหมึกมาเนี่ย
ไม่เจ็บหรอกไม่เจ็บหรอก ไม่ก็ไม่
เอาเหรอพี่น้อง อยากกวนอยากไก่กล้อง หาปลาลุง ตีเราเลยมึงพอเพิ่งกล้องให้แมว ขอโทษเด้อพี่น้อง ย่างไก่กล้องกลับไปทำไม พอผมได้แปลงที่นี่
เอาคาราโอเกะไปร้องเพลงกับแม่บอก
อืม
นี่นี่นี่มานะ
ไข่
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสามพ่อแม่พี่น้องมาเลย มามา
ส่วน
ฮัลโหล
อืม
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม แม่หยางต่อกับยังไง
ต่อมือถือเลย
สร้างว่าเลยเนาะ
เอาละพี่น้องกันหน่อยเร็ว พี่น้องขอตัวขอไป
เอาเองฮะ
ที่มั่วนี่ห้อง น้ำมันเบาใครเอาเอง
ไปปิดอันนั้นไหมเจ็ดกับลูกเนี่ย
น้องลาพี่น้องคนเนี่ยลืมหรอบอก
มาสิฮัลโหลสิพี่น้องเนี่ย
อ๋อ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อปิดก่อน ปิดไปเลยปิดบลูทูธไปเลย ปิดแล้วยัง
มันตัวตัวไหนกันเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหล มันการ์ตูนต่อการ์ตูน เอาเนี่ย
เอา
ไปแล้ว
เอา
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งแต่ละทั้งเหนือทั้งหน้าทั้งหลังนะจ๊ะมากินตำบักหุ่งด้วยกันเด้อ
เดี๋ยวแล้วพี่น้อง เอาไม้มาใส่กินนี่ไหม
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล เดี๋ยวห้องมันนั่นมันเสียงดัง
หนึ่ง สอง
เอา
สาม
นี่แม่มึงเสื่อนไม่ มาจากตลาดหนักดิ
หก
ตลาดนี่ยังไงล่ะ
เจ็ด เอานับต่อสิ
อืม
แปดแปด
มั่ว
โอ้ยมันมัวมาคุย
พี่น้องเครื่องได้มาเนี่ย
เออ
มั่วกล้วย
วัน อันนี้บ่มีบ่มีขาดนะ มันใส่ เดี๋ยวลองเพลงกันแม่
ว้าว สวย
อืม
ฮะ
วัน two three
ฮะ
เร็ว
ฮะ
one two three four five
ฮะ
โอเคพี่น้องมวนมวน
สัก เก้า
สวัสดี
อะไร
มานี่มานี่ สวัสดีนะจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนทั้งหลาย เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ครับ ครับอะไร